ครับล้อใหม่มาแล้วครับล้อใหม่มาแล้วครับช่างอาทิตย์
ครับขออะไรลบ
โอ้ยไปแอบทำไมเนี่ย
มันเมื่อยของโลกโว้ย
โอ้ขอลงหลายเมลแล้ววะ
ครับว่าข้างสีลบอยู่มาหันน่ะ
รับสมัครพนักงานเอาแม็กลงสอยสาธิตด้วยครับเด้อ
แมน
อันนี้อย่ามาแก้ตัวหลบมาหลบงาน
ฮะเฮ้ยบอสเอาทำงานเลยทำงานเลย เอาลงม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 า
เรียกทำเลย
เอาลงนี่เลย
พอเท่าแก่มานี่
โอ้โหช่างอาทิตย์ขยันขันแข็งมากเลยครับช่างอาทิตย์
พอเท่าแก่มานี่แข็งแรงเลย
โอ้
แข็งแข็งแข็ง
นั่น อันนี้แม็กใหม่ครับแม็กใหม่ครับ
มาครับพี่ลงครับ
ไอ้วงสุดท้ายเขาดูลายเดี๋ยวมันลายไหนเนี่ย แกะดูแกะดู แกะเร็วๆหน่อยวัยรุ่นรอดูอยู่
เฮ้ย มาสาวคนอยู่พวก
เอา
โอ้
ไปเอ้ยของไม่พี่น้อง
ของไม่
นี่เขาห่อทำอะไรเนี่ย ดึงมาดิ
ก็คือข้าวต้มมัดนี่แหละเขามีลวดมี
บ่
ตอกพันเหมือนกัน
แกะดูดิ ว้าว
บอกโอ้งามแท้
โอ้ยนี่มึง้
โอ
เงาวิ่งเลย
ครับ ปัดมันมาอย่างดีครับ
อ่ะ
โอ้คืองามครับ
มีสีดำปะ
มี
FC บางคนเนี่ย
เด้สีดำมี
บอแมนเอาแบบว่าขอบแดงไว้มีเป็นขอบเงาสินะ
ขอบเงา
ครับ
มีครับ
มาพาไปเบิ้งนะ
ครับครับ
พาไปเบิ้งนะครับ FC ครับ
นี่สีแดงครับ
นี่
นี่สีแดงนี่สีเงาครับ
มา ในของมันมืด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 
โอเคครับ
สั่งอาทิตย์
ครับ
ระหว่างสีแดงกับสีดำนี่สีแดงงาม
โอ้ยของอาทิตย์กับสีแดงเนาะสีแดงร้อนแรงกว่า
แมนบอ จะถูกจะแพงขอให้
แดงไว้ก่อนพี่เพิ่นว่า
แต่ที่สำคัญนี่ หล่นบ่
บ่ถือว่าหล่นครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น9 นิ้ว9 นิ้วครึ่งเสมอ
FC เพิ่นใส่10 นิ้วเครื่องมา
10 นิ้วครึ่ง9 นิ้วครึ่งรอหลังหล่นเห็นว่ารอหน้าบ่หล่นเห็นว่า
ครับ
แต่ตัวนี้ของเขาเนื้อนั่นเหนือชั้นกว่าเพราะเรา9 นิ้วครึ่ง9 นิ้วครึ่ง
ทั้งหมดที่เห็นคือ
9
9 นิ้วครึ่งทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยทั้งหน้าทั้งหลัง
โอ้โหอย่างนี้ราคาจัดโปรไปเพราะของเรามีเยอะ
มีเยอะครับ แต่ทั้งเมียทั้งยางเนี่ย
อันนี้ลายนี้สวย
โอ้นี่ลายใหม่ด้วยครับโอตานินี่
ลายใหม่ของโอตานิ
เอาอย่างนี้
บี
FC ครับ
ครับ
เอายางตัวนี้รัดด้วยแม็กตัวนี้ใส่ Fortuner ใส่ปาเจโร่ใส่รีโว สุดยอด
มันหล่อหลวงแต่ได้ยางแล้วแหละ
ครับ
ยังมีแม็กที่สวยนะแม็ก 9.5 เนี่ยหาในโซกโลกนี้ไม่ได้แล้ว โซกโลกนี้หาไม่ได้แล้ว 9.5 4 วง
ครับ FC ครับ
ในโซกโลกนะครับ
ส่วนใหญ่มีแต่หน้า9ครึ่งหลัง 10ครึ่ง
9 ครึ่ง แล้วเขาไม่แบ่งให้ด้วย
แล้วทีนี้หน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งเวลาสับยางหน้าหลัง
ไม่ได้ที่ต้องถอดยางออกอย่างเดียว
อ๋อ
บางที
เอาอย่าง
FC ก็ใส่ยาง2ไซส์ด้วย
แต่จะสองซ้าย
แต่ตัวนี้ไซส์ใช้ยางไซส์เดียวกันสลับหน้าสลับหลังได้เลย
สลับซ้ายขวาได้หมด
ได้หมด
สลับหน้าหลังยังไงก็สลับได้หมด
เดี๋ยวชุดนี้
สลับได้หมดครับ
9 นิ้วครึ่งหน้าหลังเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
9 นิ้วครึ่งหน้าหลังเลยนะครับ
โอเคง่ายๆนะง่ายสำหรับการสลับยาง
ถูกต้องครับง่าย
อันนี้ใส่สำหรับรถตัวสูงทั้งหมดอ่ะแล้วรถถ้าไม่อยากล้นใส่ตัวสูงไม่ล้นนะครับ
ตัว
รถตัวสูงจะเป็นไฮไลเนอร์พีรันเนอร์
ไม่ล้นไม่ล้น
ไม่ล้นตัวเตี้ยก็
จะเป็นปาเจโร่เป็นไททันพับ ตัวนี้จะใส่ได้หมดเลยน็อตที่เป็น6รู
ได้ครับ
ครับ
น็อต6รูตัวสูงทั้งหมดจะใส่ได้
อย่างนี้เรื่องของแถม
แต่ตัวเตี้ยถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ล้นถ้าเป็นอีซูซุรถในน็อต6รู
มันนิดเดียวถ้าเขาเรียกว่าถ้าไม่ล้น มันจะไม่หล่อ
ใช่ครับ
ล้นในที่นี้ไม่ใช่ล้นแบบเยอะนะ
รถตัวเตี้ยบางคนเขาใส่หน้า9 ครึ่งหลัง10 ครึ่ง
ใช่
แต่จริงๆเขาก็อยากได้หน้า9
กำลังอิ่ม
ครึ่งหลัง10 ครึ่งทั้งหมด
เขาหาไม่ได้
แต่หาไม่ได้
ใช่
แต่ร้านเรามี
แต่ด้วย
อยากได้หน้า9 ครึ่งทั้งหมด
แต่ด้วยที่ปัญหาของ FC ร้านจันทร์สวิตก็เลย พยายามไปหาแม็กที่มันแก้ปัญหาตอบโจทย์กับของ FC ให้
ครับ
ก็คือ9 ครึ่ง 9 ครึ่งไง
ใช่
หามานานนะกว่าจะได้นะ
เอาอย่างนี้ ซื้อรถป้ายแดงมาเขาเป็นแม็กที่มากับโรงงานมีไหมหน้า8 ครึ่งหลัง9 ครึ่ง
ไม่มี
หน้า9หลัง10มีไหม
ไม่มี
9 ครึ่ง
ล้อแม็กแท้โรงงานเขายังมาหน้าหลังเท่ากัน
ครับ
แต่นี่ ของเราก็เลยมอง จุดนั้นเป็นหลัก
ใช่ใช่ใช่ก็คือปัญหาของ FC ส่วนมากที่มาเปลี่ยนเขาก็บอกว่า มีขอบเสมอไหม แล้วก็พอดีพอดีไม่9 ครึ่งไม่10 ครึ่งอะไรแบบนี้คืออยากได้ล้วนๆ9 ครึ่ง9
ครับ
ครึ่งหมดเนี่ยนี่แหละคือปัญหาของ FC ตัวนี้ได้แล้ว
แล้วก็ของเรามี5 รูด้วยนะอยู่ไหนนะ5 รู
5 รูมีครับ
ลองยกไม้ดูเป็นตัวอย่างหน่อยเร็ว
มีครับมีครับ FC
มี5 รูด้วยนะครับ
มี5รูที่วันนั้นที่ได้โพสต์กันไปแล้วไง
ลองหยิบมาให้ดูหน่อย
8 นิ้วครึ่งป่ะ
นะครับของเราตอนนี้มีเยอะนะครับนะ มีเยอะเลยนะครับนี่ครับ เป็นล้อไปเป็นล้อใหม่ครับเป็นล้อใหม่ อันนี้ช่างจันนะครับกับทีมงานเรา คัดสรรพิเศษมาให้ FC เรานะครับ ลองวางดูหน่อย5 รู5 รูเทียบกันหน่อย โอ้โห5 รูนี้ก็ไม่แพ้
นี่
6 รูครับ
ครับผม
สวยครับ5 รูสวย
ตัวนี้ เป็น 9.5 เนาะ 9.5 4 วงเหมือนกัน
ตัวนี้ 9.54 วงทั้งหมดไม่ล้น
ไม่ล้น
ตัวนี้ไม่ล้น
ก็ตัวนี้ก็คือครบทีมแล้วก็คือ5 รู 9.5 4 วง
ครับ ครับ
มีแล้ว6 รู
4 วง
9.5 4 วงก็มีแล้วตอบโจทย์
ครับ
FC แล้วครับผมตอนนี้
ใช่ครับ
ก็คือตัวนี้
อยากจะซื้อ2 วงเราก็ขาย
ขายครับตัวนี้เราสามารถแบ่งขายได้เลยเพราะว่ามันเท่ากันหมด
นะ ครับ
ไม่มีหน้ามีหลัง
ผมมองดูแล้วตัว5 รูนี่สวยมากเลยนะ
ใช่ครับ
เงาวิ่งเลย
แม่พวกนี้นะถ้าเราได้หน้าแล้วเราจะไม่ลืมหลังครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาหลังเหมือนข้างหน้า
ใช่เขาเรียกว่าได้หน้าไม่ลืมหลังเข้าไปหมดเลย
มันจะได้ไม่ลืม ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ครับผม
ทีนี้เรามาคุยเรื่องราคากันครับ
ครับ
เอาแม็กที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้รัดด้วยยางตัวนี้ครับเป็นยาง265
ชุดนี้
60 18นะครับของแถมเราให้ครบ
ครับ ครบ
ของแถมมีอะไรบ้างรู้ไหม
มีน็อต
ช่างจันให้ฝาครอบเบรก
ช่างอาทิตย์ให้ลม
ช่างจันให้ฝาครอบดุมล้อ
ช่างจันแถมลมอีกล้อหนึ่ง ไม่หาล้อเลยแถมหมดละ
แล้วก็ช่างจันแถมน็อตล้อให้อีก1ชุด
เอ้าช่างอาทิตย์แถมตั้งศูนย์ให้
ช่างจันแถมสลับยางให้อีก3 ครั้ง สับยางไงรู้ไหมวันนี้ใส่แม็กใส่ยางไปใช่ไหม
ใช่
วิ่งไป5 เดือน
ครับ
มาสลับ
ฟรี
วิ่งอีก5 เดือนมา
สลับฟรี
วิ่งอีก5 เดือนมา
สลับฟรี
เป็น 15 เดือน
แล้ว 15
แสดงว่าเราดูแล FC 15 เดือนเลย
ก็คืออย่านึกว่าไม่สำคัญนะ การมาสลับยางถ่วงล้อ เราเป็นการ recheck ว่าช่วงล่างท่านดีอยู่กับที่ไหมไม่ใช่ตั้งวันนี้ไปตกหลุมแล้ว
แล้ว
มันสูญเพี้ยนล่ะ กินยางนะ
ครับ
แต่ถ้าเราเข้ามาภายใน3 เดือน5 เดือน
ครับ
ถ้ามันกำลังกินยางมันแก้ไขปัญหาทันดีกว่าพี่ไปซื้อยางใหม่
ครับ
แต่ตอนนี้เรามาเช็คช่วงล่างให้
ครับ
ถ่วงล้อให้พี่ตัวนี้มันศูนย์มันเพี้ยนนะพี่ก็ตั้งศูนย์แล้วแก้การกินยางให้ด้วย
ถูกต้องนี่แหละครับที่เราดูแลให้
เราห่วงใย
เราดูแลหลังการขายให้ 15 เดือน
เดือน ครับ
ดูแลฟรีไหม
บางคน ดีครับบางคนบอกว่า
ดูแลฟรีนะ
10,000มันนานไหมเอาแล้วแต่ครับ เอาง่ายๆคือ5 เดือน6 เดือนมาเลยมาเถอะ
ถูกต้อง5 เดือนวันไหนผ่านมาก็แวะเข้ามาเช็ค
มาเถอะ ใช่ไม่จำเป็นต้องถึงหมื่นหรอก
เข้ามาเช็คฟรีแล้วก็สับยางด้านหลังฟรี
ถ่วงล้อให้ด้วย
ครับผม
สลับยางถ่วงล้อทุกอย่างเราก็เช็คไม่ใช่ว่าเราสลับยางถ่วงล้อเฉยๆนะ เราดูเบรกให้ท่านด้วยดูช่วงล่างท่านด้วย
ครับ
พี่ไม่ต้องขอน้องจัดให้ครับ
น้องดูแลให้
น้องดูแลให้ห่วงใยพี่น้อง FC ทุกท่าน
ยิ่งลูกค้าผู้หญิงเนาะ
ใช่ครับ
ไม่มีคนดูแลให้ถ้ามาแบบนี้สบายใจมาก
สบายใจสบายใจเพราะ
ถึงเวลาเปลี่ยนน้ำเครื่องก็มาเปลี่ยนที่นี่เราก็ดูแล
รถอยู่การ ครับ ทุกอย่างให้พี่ถ่ายน้ำมันเครื่องให้หน่อยอ้าวเราดูเบรกดูโช้คดูช่วงล่างพี่ตัวนี้เสียนะ
ให้ เราก็ดูแลให้
คือใช่ตัวนี้มันดีอยู่จะเพิ่งเปลี่ยนนะ
ครับ
บางทีลูกค้ามาจะเปลี่ยนแต่พี่มันยังใช้ได้
<laughs>
ใช้เหอะเนาะถ้ามันไม่เหนือบากกว่าแรงเราก็เปลี่ยนให้
ใช่ ครับ
เนาะ
ก็เลยว่าล้อสวยๆแบบนี้ใครเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไป
ราคาเท่าไหร่นะ
ราคาที่ว่ามาแถมทุกอย่างเลยจบที่ 25,000 บาท
25,000 บาทนี่ราคานี้ยังไม่รวมเธอนะ
ยังไม่รวมเทิร์น
ยังไม่รวมเธอทุกอย่างเลยแถมเต็มที่ด้วยลม
เอาอย่างนี้ถ้า FC มาทางไกลอ่ะมีค่าน้ำมันให้ไหม 25,000 บาทล้อสวยๆแบบนี้ต้องมี
ต้องมีค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันเท่าไหร่ดี500
อ้าวได้ต้องขอคุยกับช่างจันนะช่างจันนะมาหาช่างจันคนเดียวนะ ท่านราคาตกลงกันแล้วไหนบอกจะขอเนี่ยต้องมา กระซิบกระซิบหน่อยว่าช่างจันขอค่าน้ำมันหน่อย
<laughs> ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเราให้ทันทีค่าน้ำมัน500
ใช่
บาท
ยางอาชีพมาจากไหนจังหวัดไหนมั่ง
โหได้ทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดปทุม
ได้เหมือนกัน
ได้หมดอ๋อปทุมก็ได้ทุกจังหวัดได้หมดเรายินดีต้อนรับ
นะครับ
FC ทุกท่านเอา FC สวัสดีครับ
ไหนนอนนะ FC ไหนเนาะ
เนี่ย FC กำลังไปดูยางครับ
อ๋อมาจากไหนครับผมจากเมื่อไหนจากเมื่อไหนครับผม
ครับสวัสดี
ครับผมดูประจำ
โอ้โห คนจังหวัดไหนครับเนี่ย
อ๋อผมอยู่ปทุมนี่ครับ
ปทุมธานีเนาะ
ครับ
ถ้า
นี่มาใหม่มาใหม่
มาใหม่เพิ่งลงใหม่ถ้าเอาชุดนี้น่ะ
นี่มาใหม่มีทั้ง5 รู6รู
ค่าน้ำมันนะ โอเคครับผม
เฮ้ย
จำดูประจำ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาชุดนี้ไป นะเฉพาะชุดนี้เท่านั้นนะ
ใช่ครับ
ที่ให้ค่าน้ำมัน500 บาท
ชุดนี้ชุดโปรโมชั่นนะครับ
ครับ
ทำโปรโมชั่นอยู่เพิ่งมาแล้วก็ยางถ้าเป็นยางยกเว้นว่ายาง
ถ้าเป็นยางโอตานิราคา
โอตนี้
25,000 จะไม่ได้
ราคา ไม่ได้ครับ
ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยเดียว
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับ
ครับแล้วก็เท่าที่ผมดูรวมๆนะ
ครับ
ล้อแม็ก3สีนะ ผมว่าตัวนั้นสวยสุดนะ
มัน
เนี่ยตัวนั้นอ่ะ
ตัวนี้มันแดงสดกว่า
โอ้แต่ว่าก้านมันสั้นอ่ะตัวนี้ก้านมันยาวนะ
การสั้นแต่กำลังมันเยอะ
โอ้โหสุดยอด
โอ้ยที่เขานี้
แต่ว่าตัว5รูเนี่ยก้านมันยาวดีนะ
มัน5ก้านกับ6ก้าน ตัวเฉลี่ยไม่เท่ากันเพราะตัวนี้มัน6รูตัวนี้มันแกนมันใหญ่กว่ามันเลยก้านสั้นแต่ถ้า5 รูปั๊บ
ครับ ครับ ช่างอาทิตย์ราคานี้นะ
ครับ
ทั้งแม็กทั้งยาง
ครับ
25,000 บาทแถมค่าน้ำมันให้อีก500
5,000 บาท
บาท
500ก็เป็นเหลือ 24,500
แล้วก็บางที FC เอาล็อกกลับมา turn ยิ่งเป็นรถป้ายแดงนะขอบ17มา turn
โอ้โห
เราก็ลดไปอีกประมาณ
เป็นหมื่น
14,000 บาท
เป็นหมื่นเลยนะ
ลดไป 14,000 นะ
14,000ก็แสดงว่าจ่ายไม่ถึงหมื่นหมื่นไปไหนเลย
ใช่เพราะ FC ส่วนใหญ่เป็นขอบ17อีซูซุ
ขอบ17ขอบ16ขอบ15
ใช่ถ้าเป็นอีซูซุป้ายแดงขอบ
15
18ที่มา turn ก็
18
จาก 25,000 ลดไปเลย 20,000 ถ้วน
ใช่ใช่
จ่ายตังค์แค่ 5,000 บาท
5,000แล้วได้500นะ
ได้ค่าน้ำมันด้วยอีก
ของแถมจะครบอยู่นะ ของแถมครบแล้วก็มี ตัวเตี้ยล่ะตัวเตี้ย
ตัวเตี้ยเราก็จะมียางเบอร์255 50 18ราคาก็ถูกลงไปอีก
50 ใช่ ครับผมแล้วก็บางท่านนะออกรถใหม่มาตัวเตี้ยเปลี่ยนแม็กเป็นยางเสร็จพี่จัดส่งให้หน่อย เรามีบริการจัดส่งให้ด้วยนะ
ใช่
ราคาย่อมเยา
ยิ่งเป็นรถวิโก้นะ
ครับ
ท้ายมันโด่ง
ใช่ใช่
แล้วก็ใส่แม็กตัวนี้เข้าไปนะโอ้โหแหลมเลยแม็กตัวนี้สีดำก็มีนะครับ
ครับ ครับครับ
สีดำสีแบบนี้เลยครับ
เดี๋ยวบางที FC เขาก็อยากเห็นหน้าช่างจันเนาะโอเคเราเปลี่ยนแปลงกันถือนะครับเดี๋ยว รอดูหน้าช่างจันหล่อๆครับผม โอ้
ครับนี่ครับผมนี่ช่างจันตัวจริงครับ
ย เอาสวัสดีครับ เมื่อกี้ก็ช่างอาทิตย์ตัวจริง
ก็ ช่างอาทิตย์ตัวจริงครับแล้วตอนนี้ก็ได้เจอช่างจันตัวจริงเนาะ
ครับ ครับ
ช่างจันก็จะคอยคัดสรรหาของดีๆให้กับ FC ไม่ว่าจะเป็นยางเป็นแม็กแล้วก็งานช่วงล่างเรื่องอะไหล่นะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
อะไหล่ที่เอามาให้ลูกค้าก็ต้องคัดเป็นของเกรด A นะครับ
ครับผม
แล้วก็ส่วนเรื่องโช้คนะครับเราก็คัดเป็นโช้ค Profender ที่ช่างจันคิดว่าโช้คตัวนี้ดีสุด
ดีที่สุด
ทำไมถึงคิดว่าดี 1เราได้ทดสอบ 2เราได้ไปดูบริษัท 3เราได้เอามาลองใช้งานจริง เราเลยรู้ว่าความแตกต่างจาก standard กับของใหม่
ครับ
มันมีจุดแตกต่างนะครับ
ครับผม
แล้วก็ส่วนเรื่องยางป้ายแดงนะครับช่างจันก็จะคัดหากับว่าบริษัทไหนได้เป็นยางดีมีคุณภาพเราก็จะดีลกับบริษัทนั้นมาให้กับ FC นะครับ
ครับผม แล้วมี FC ถามว่าถ้าแบบนี้มีขอบ17ไหม
ขอบ17ตัวนี้เราสั่งไปแล้วครับ
ครับผมตัวนี้คือปัญหาของ FC แต่มันความใส่ใจ
ไม่ใช่ปัญหา ครับ
ของร้านจันเซอร์วิสแล้วจะแก้ปัญหาให้
ครับ
FC
ให้แน่นอนนะครับ
ให้แน่นอนครับแต่รอหน่อยนะครับ
ขอบ17มันหายากแต่เราก็จะหาให้แล้วขอบ18
ใช่ครับ
FC เคยบอกว่าใส่แล้วมันล้น
ครับ
วิ่งแล้วยางมะตอยออกมาติดด้านข้างรถ
ใช่
ทำให้รถเราสกปรก
ใช่ครับ
เราก็จะสรรหามาให้
ครับ
นะครับคัดมาให้เป็นพิเศษนะครับ
ครับปัญหาของท่านคือความอะไรนะ
ปัญหาของท่านคือเป็นปัญหาของเราด้วย
เป็นภาระของเราใช่
เราก็เอาไปแก้ไขแล้วก็มาปรับปรุงให้ปัญหานั้นมันหายไป
ใช่ใช่ใช่
ถ้าปัญหามันยังตกค้างอยู่มันก็ทำให้เราไม่สบายใจ
ไม่สบายใจเหมือนกัน
การที่เราทำอะไรแล้วสบายใจทั้งสองฝ่าย
ครับ
FC สบายใจเราสบายใจทีมงานเราสบายใจแค่นี้คือความสุข
ใช่ ครับ ใช่ความสุข
เพราะว่าเป็นความสุขที่แบบวัดด้วยใจ
ครับผม
นะครับทำอะไรก็ตามคือต้องให้มัน ออกมาดีแล้วก็มีคุณภาพแล้วก็การันตีหลังการขายด้วย
ดีที่สุด ก็
ถ้าสินค้าไม่ดีเราจะไม่รับประกันหลังการขาย
ยัง
ถ้าแม็กไม่ดีเราก็ไม่มีการบริการหลังการขาย
ใช่ใช่
ของดีคือของที่มีประกัน
ครับผมก็อย่างที่เมื่อก่อนเคยช่างจันเคยบอกถ้าเปลี่ยนยางไปเฮ้ยตัวไหนดีใส่ไปเถอะไม่ต้องยั้ง
จริงครับ
ใช่
เหมือนยางป้ายแดงเนี่ยเราคัดดีแล้วว่ายางตัวนี้คือยางดี
ถ้าไม่ดีเราไม่ใส่ ใช่ ครับ
100% นะครับเราก็คัดมา
ครับ
FC นะครับ
ครับผม
ถึงเราจะ รับประกันได้ถ้าของไม่ดีจะไม่กล้ารับประกัน
ใช่ ใช่ใช่
นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับร้านจันสวิต
กับร้านจันเซอร์วิสนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ